ครับสวัสดีครับผมสวัสดียามบ่ายครับ สวัสดีแหละ อยู่คนเดียวเออ ก๋วยเตี๋ยวยังไม่เรียงเลยอ่ะ ลุยงานอีกแล้ว โอ้ เอา ไหนอ่ะ นี่ได้ไม้มาสองแผ่นแล้ว อันนี้ก่อแค่แถวเดียวเองทำไมผสมปูนอะไรเยอะแท้
ไว้เทเลยไง
ฮะ
ไว้เททับหลัง
เทนั้นโอ้เดี๋ยว
เผื่อ
ถ่าย ถ่ายคลิปก่อนเดี๋ยวไปเอา สว่านเนาะเอาสว่านมายิงเลยเนาะ ยิงเลยไหม
ตะวันเจาะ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 แล้วก็ตั้งเหล็กตั้งเหล็ก แล้วก็ใส่ยาว
เออ แต่ทำไมไม่ก่อบอกตั้ง ยังไม่ต้องเจาะ
ต้องการอะไร
<laughs> เอออยู่คนเดียวอันนี้ไม่มีลูกมือ
คนเดียวอะไร
อืม
สองคน พอดีไหม
โอ้ เจ็บเยี่ยว ฮะ
พอดีไหม
กี่ กี่อะ
ใส่สักสี่
โอ้ทีมกี่กับปูนเกือบจะถุงนะ พอดีแล้ว เนี่ยปูนใช้น้อยได้ใส่หินไปอีกนี่เทล็อกเดียวไม่หมดหรอก เททิ้งเลยแหละเทอยู่แถวแถวนี้แหละ
อืมเททิ้งทำไม
เทตรงไหน
เทราดนี่นะ
ไม่เทข้างในบอก
ไม่เทหรอก
กลัวยาก
อุกเดา
อันนี้มันเป็นปูนก่อแล้วเทได้บ่ได้เนาะ
ได้
เออ เมื่อก่อนในปูนนี่ ทำมานี่ถุงเดียวใช้สารพัดเลย ก่อฉาบ ก่อฉาบนี่บังของเขา
อย่านะ
โอ
ได้คลิป้
บังกล้องเขาตัว เอาเขาเล่นอย่างนี้เลย
ทำงานคนเดียวได้
ไอ้กระเบิดกระเบิดกระเบิดไว้ไม่มีใครถ่ายให้โอ้
นี่นะเขาจะได้ดูว่าเอ๊ะ
โอ้เราทำงานใช่ไหม
อืม
ไม่เหมือนคนบางคนมามาถือแต่กล้อง
พูดมาแล้วก็โดนด่าตัวเอง
เอาถ้าผมไม่ถือกล้องแล้วเขาจะได้ดูนี้ใช่ไหมล่ะ
โอ้ ครับสำหรับที่นี้ไป
เออ ผมถือกล้องเนี่ยได้ดูถ้าผมวางกล้องผมทำงานเดี๋ยวก็หาว่าผมสร้างภาพอีกแหละ
เดี๋ยวก็หาว่าผมไม่มีคลิปให้ลง
เออ ว่าไม่ไม่ลงคลิปเลยอะไรอีกแหละ
จะถึงบึงกาฬไหมวันนี้ จอดบ่อยจน
<laughs>
โอ้ จอดที่ไหน
อืม เอาก็เที่ยงแล้วเนาะเขาก็จอดกินข้าวแหละ
อืมจอดรัด
จอดรัด เติมน้ำด้วย <laughs> จอดจอดแล้วก็เติมน้ำรถด้วย
นะไปไหน
ไป โอ้ยมัน ไม่ไอ้นั่นเนาะ วันนี้ร้อนวันนี้อากาศร้อนวันนี้ทำงานเหนื่อยครับอากาศร้อน ถ้าวันก่อนวันก่อนเนี่ย อากาศลมเย็นสบายเลย วันนี้ผสมวันนี้ผสมปูนเหงื่อแตกพลั่กเลย ถ้าทำลักษณะนี้ได้นอกจากชูเนาะ ทำลักษณะนี้ได้เทพื้นได้แล้วก็ เอาหมูมาปล่อยเนาะ <laughs> เป็นคอกหมู เป็นคอกหมูเลยดิ โอ้ได้หมูหลายตัวอยู่ดิ <laughs> ก่อกระดาษดีแล้วก็เอาหมูมาปล่อยแล้วก็ เจาะ ทำเป็นให้น้ำไหลเนาะโอ้ บายเลยมุงสันไทยเนี่ยโอ้ คอกละหกเจ็ดตัวเออ สบายเลย แต่นี่เราทำที่พักครับทำที่นอนครับเมื่อกี้ก็พูดกันเล่นครับหยอกๆกันเล่นนะ อย่าไปซีเรียสอย่าไปดราม่าครับ คุยหยอกกันเล่นไป สนุกสนาน ในชีวิตไม่เคยเครียดอยู่แล้วครับ เศษเหล็กเรายังไม่ได้เก็บเลย งานเหล็กหมดแล้วเดี๋ยวเราต้องเก็บเศษ เก็บ ตัดเล็กๆนะต้องเก็บเอาถุงปุ๋ยมาใส่ เดี๋ยวทำคลิปจบก่อน ทำคลิปจบก่อนแล้วค่อยเก็บครับ นี่ ก็จะประมาณนี้แหละก็ โอ้ยเจ็บเยี่ยว โอ้
ใช่อันนี้เวียจะเอาเหรอ
<laughs>
แต่จะช่วยรบ
เคยเด้ วัยรุ่นเนี่ยเลิกโมหลัง เลิกมากวนเองหลัง เองไรตะคลาย คลายตู้คลายโมละทายมนุษย์ซีมกับนึกแม่หาทำไง ก็ไม่มีอะไรให้ดูครับ ก็ ให้ดูจานชูผสมปูนบ้างจะดูจานชูก่อบล็อกบ้าง ก็วันนี้เราเขาไม่อยู่เนาะ ก็ให้ดูแค่นี้แหละ
อยู่กันสองคนก็สองคน
อยู่กันสองคนครับ เดี๋ยวก็หาว่าทำไมไม่ช่วย ถ้าผมช่วยแล้วทำไมจะเห็นภาพ ใช่ไหม จะให้ผมตั้งกล้องแล้วก็ให้ผมไปทำเหรอ พอผมตั้งกล้องแล้วผมไปผสมปูนแล้วก็หาว่าผมสร้างภาพ <laughs> กลัวไม่รู้ กลัวไม่รู้ว่าทำงานอีกแหละ <laughs> ใช่ไหม
ทันหมดแล้ว
โอ้
เรารู้ทันหมดแล้ว รู้ทัน เอฟ ซี
รู้ทัน เอฟ ซี หมดแล้ว เอฟ ซี คอมเมนต์มาเนี่ย ดักทางได้หมดแหละ บางคนก็อยู่ดีๆก็มาพิมพ์ด่ากันเลยเหมือนกับสนิทกันกับผม ถ้าคุณไม่สนิทคุณอย่ามาพูด มาพิมพ์มาด่าผมนะเอ้าไอ้คนน่ะรู้จักกันก็ไม่รู้ ยังมาพิมพ์ว่าเขาอีกว่าโอ้ตายคนเรา ไม่มีการศึกษาเหมือนคนไม่มีการศึกษา
ด่าเขาไปมั่ว
เออด่าเขาไปมั่วด่าเขาไปทั่วไม่สนิทกับเขายังไปด่าเขาอีก
ปวดตูด
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับหลับคลิปนี้บ๊ายบายครับ